ใหม่ที่รัตนเภสัชยานยนต์ New Yamaha PG1 Playful ได้ทุกวันของใหม่เพียบ เบรกหน้า ABS มั่นใจลดการล้อล็อก
เรือนไมล์ดิจิตอลชัดเจนทุกองศาการขับขี่
ดอกยางใหญ่ขึ้นสนุกได้ทุกเส้นทาง New Yamaha PG1 มันทุก day เท่ทุกทาง
สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 056 701 777 หรือที่ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ใกล้บ้าน
ที่โบราณสถานเขาคลังนอก อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ คึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวและชาวบ้าน ที่มาร่วมงานสืบสานศาสตร์ศิลป์เมืองโบราณศรีเทพ ประจำปี 2568 ซึ่งจังหวัดเพชรบูรณ์จัดขึ้นเพื่อสืบสานมรดกวัฒนธรรมของเมืองศรีเทพ ที่เพิ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมจากยูเนสโกเมื่อปี 2566 ที่ผ่านมา งานนี้มีนายสันติ พร้อมพัฒน์ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข มาเป็นประธานเปิดงาน พร้อมด้วยผู้แทนจากกระทรวงวัฒนธรรม นายวิทยา รัตนมณี นายอำเภอศรีเทพ และนางพัชรนันท์ แก้วจินดา วัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ รวมทั้งผู้บริหารภาครัฐ ภาคเอกชน และพี่น้องชาวศรีเทพมาร่วมกันอย่างคึกคัก นายศรัณยู มีทองคำ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์บอกว่า เพชรบูรณ์เรามีทั้งภูเขาสวย น้ำตกงาม และวัฒนธรรมเก่าแก่ โดยเฉพาะเมืองโบราณศรีเทพ ที่เป็นมรดกโลกแห่งที่ 4 ของไทย เราเลยอยากให้คนได้มาเห็น มาเรียนรู้ และภาคภูมิใจในรากเหง้าของเรา ภายในงานมีกิจกรรมให้เที่ยวชมเพียบ ทั้งการแสดงแสงสีเสียงสุดตระการตาในชื่อ ศรีเทพ ปฐมบทแห่งอารยธรรม เทวศรัทธา สรรสร้างศิลป์นิรันดร์ มีตลาดย้อนยุคทวารวดีให้เดินชิมอาหารพื้นบ้าน ซื้อของหัตถกรรมพื้นถิ่น แถมยังมีนิทรรศการการประกวดภาพถ่าย บอกรักศรีเทพ และการประกวดคลิป TikTok สุดสร้างสรรค์อีกด้วย รวมถึงการแสดงของคนในชุมชนเมืองโบราณศรีเทพกันอีกด้วยครับ ผู้ว่าศรัณยูยังฝากบอกอีกว่า งานนี้ไม่ใช่แค่จัดให้คนมาเที่ยว แต่ยังเป็นการยกระดับเมืองโบราณศรีเทพ ให้เป็นเมืองมรดกโลกที่มีชีวิต ที่ทุกคนจะได้ร่วมกันรักษา สืบสาน และต่อยอดให้ลูกหลานได้ภาคภูมิใจไปอีกนาน งานสืบสานศาสตร์ศิลป์เมืองโบราณศรีเทพ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 ตุลาคม 2568 ที่โบราณสถานเขาคลังนอก อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ใครยังไม่เคยไปเที่ยวศรีเทพ ปีนี้ถือเป็นโอกาสดี ได้ทั้งเที่ยว ได้ทั้งอิ่มใจในวัฒนธรรมไทยแท้ๆ ครับ